สวัสดีครับ วันนี้เรามาเลือกซื้อของตกแต่งเพื่อไปจัดปาร์ตี้คริสต์มาสที่บ้านกันครับ
เสร็จแล้วนะคะ เย้ๆซื้อไปทั้งหมดสามร้อยหนึ่งบาท เราก็กำลังเดินตอนแรกจะมาซื้อของขวัญแต่ว่าเห็นตัวนี้ก็คือน่ารักมากเราเลยจะซื้อไปวางไว้ข้างต้นคริสต์มาสนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะ สำเร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญกันต่อนะคะ
ไปซื้อที่ลอฟได้ไหมไกลไปนะ
ตอนนี้เรากำลังมาเลือกซื้อต้นคริสต์มาสกันนะคะทุกคนเราอะตามหาต้นคริสต์มาสที่สูงประมาณห้าฟุตนะคะ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะคะ
หนักมาก โอ้ my god เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดต้นคริสต์มาสกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังมาซื้อของตกแต่งเพิ่มกันอยู่นะครับ
ของขวัญนะมาเลือกซื้อของขวัญกัน อย่างเงี้ย โอ้โห ต้องการมาก ว้าว
และแล้วก็ถึงวันที่เรารอคอยนะคะ เราก็เลยมาทำผมเพื่อที่จะไปตกแต่งต้นคริสต์มาสกันที่บ้านนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน Merry Christmas วันนี้เราจะมาจัดปาร์ตี้คริสต์มาสเล็กๆที่บ้านนะคะแรกก็คือจะมีแบบเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะ เราก็เลยต้องแบบเหลือแค่เรา เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะแต่งต้นคริสต์มาสสวยแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกัน เย้อันนี้นะคะเป็นต้นคริสต์มาสที่เราไปซื้อมานะ อันนี้เป็นของตกแต่งนะคะ นี่ก็คือเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ นี่น้องอันนี้ได้มาจากมินิโซ น่ารักมากซื้อมาสองตัว อันนี้เป็นหน่วยอะไรคะ
หน่อยดอนชัย
คริสต์มาสกำลังทำอะไรอะครับ
เลือกเพลงครับ
เพลงอะไร
เพลงคริสต์มาส
อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการแบบคลี่ต้นไม้นะคะ ไอ้คลี่ต้นคริสต์มาสให้แบบฟูฟู อันนี้เป็นต้นที่เราเอ่อไปซื้อมานะขนาดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนหรือว่าห้าฟุตนะคะ ไปจะมาทำชั้นที่สองนะคะ อันนี้เป็นถุงของตกแต่งที่เราไปได้มานะคะ จากสำเพ็ง เดี๋ยวมาลองดูกันนะ ธีมเรามันก็จะเป็นสีขาวสีเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆแบบ จัดไป แฟรงค์ขอโทษนะฉันอยู่อะไรที่เวลา
อ๋อครับ
พร้อมกันเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ เอานะทุกคนเราจะกดแล้วนะ หนึ่งสองสาม
เสร็จแล้ว
เอ้ยลูกบอลสีขาว
Merry Christmas!
อันนี้นะคะเป็นซานตาคลอสที่เราไปซื้อมาจากร้านมินิโซนะคะ แล้วก็จะมาตกแต่งข้างล่าง เรียบร้อยอย่างนั้นก็ จัดทั่วไป เสร็จแล้วค่ะทุกคนต้นคริสต์มาสของเราสวยไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นธีมสีเงินสีขาวนะ ตามที่เราชอบนะ ถ้าคุณชอบสีอื่นก็เลือกลูกบอลเป็นสีอื่นได้นะคะ ตัวไฟ เนี่ยมันปรับได้หลายหลายแบบนะคะ เนี่ยอันนี้ก็คือแบบให้มันกระพริบนะคะ อันนี้ก็คือให้แบบมันมันมันกระพริบได้หลายแบบอะ
ไปสุดแล้ว
โอเคแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการจัดต้นคริสต์มาสนะคะ สวยไหมคะทุกคน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
นี้นะคะที่เราจะเอามาตกแต่งบ้านนะเราก็แบบติดประตูอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวลองลองติดประตูให้ดู เนี่ยตัวนี้น่ารักมากเลยทุกคน ขอบคุณนะที่สานฝันให้อ่ะ ไหนซานต้ามีอะไรจะให้ฉัน อะไร จริงเหรอ
ก็อยากไปลงไง